นิทานเรื่อง ปริศนาแห่งราชาเอเรนและหอคอยแห่งความลับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรอันห่างไกล มีพระราชาทรงพระนามว่าเอเรน พระองค์เป็นผู้ที่ฉลาดเฉลียว แต่กลับมีนิสัยเย็นชาและขี้โมโห ทุกคนในอาณาจักรเกรงกลัวพระองค์ แม้แต่ข้าราชบริพารก็ไม่กล้าเอ่ยคำใดที่อาจจะทำให้พระองค์ไม่พอใจ ทว่ามีสิ่งหนึ่งที่แม้แต่ราชาเอเรนก็หวาดกลัว นั่นก็คือหอคอยแห่งความลับ ที่ตั้งอยู่กลางป่าทมิฬ หอคอยนี้สูงตระหง่านจนยอดของมันทะลุผ่านเมฆ ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าไปใกล้ เพราะมีตำนานเล่าว่า หอคอยนี้สามารถเปิดเผยความลับที่ลึกสุดในหัวใจของทุกคนที่เหยียบย่างเข้าไป คืนหนึ่ง ในขณะที่พระราชาประทับในพระราชวัง พระองค์ทรงฝันประหลาด ในความฝันนั้น พระองค์เห็นเงามืดลึกลับยืนอยู่ในห้องบัลลังก์ เงานั้นพูดด้วยเสียงเย็นเยียบว่า
เอเรนผู้ซ่อนความลับไว้ในใจ หากเจ้าปรารถนาจะหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งความโกรธและความทุกข์ จงมาที่หอคอยแห่งความลับ
เมื่อพระองค์ตื่นขึ้น ความฝันนั้นยังคงติดตรึงอยู่ในใจ แม้จะไม่อยากยอมรับ แต่พระองค์ก็รู้ดีว่า ความโกรธที่ครอบงำจิตใจมานาน ได้เริ่มกัดกินพระองค์จากภายใน ความฝันนั้นจึงกลายเป็นแรงผลักดัน ให้พระองค์ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ เขาเดินทางไปยังหอคอยแห่งความลับด้วยลำพัง มุ่งหน้าสู่ป่าทมิฬ เส้นทางที่เต็มไปด้วยหมอกหนาและเสียงกระซิบอันแปลกประหลาด ที่ดังมาจากทุกทิศทาง บางครั้ง พระองค์ก็รู้สึกเหมือนมีสายตาลึกลับจับจ้อง แต่เมื่อหันกลับไปกลับไม่พบสิ่งใด และในที่สุด พระองค์ก็มาถึงหอคอย มันดูเก่าแก่ แต่ยังคงยืนหยัดอย่างสง่างาม ประตูของมันเปิดออกเองราวกับรอคอยการมาถึง เมื่อก้าวเข้าสู่หอคอย เอเรนพบว่าข้างในเป็นโถงวงกตที่สะท้อนเสียงฝีเท้าของพระองค์เอง บนกำแพงมีภาพสะท้อนของพระองค์เอง แต่ภาพนั้นก็ไม่ได้เหมือนเดิมเสมอไป บางครั้งมันแสดงใบหน้าของพระองค์ในวัยเยาว์ บางครั้งกลับแสดงสีหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้า และแล้วก็มีเสียงหนึ่ง ดังขึ้นจากความเงียบ
เจ้าพร้อมจะเผชิญหน้ากับความลับของเจ้าแล้วหรือยัง
เอเรนเริ่มลังเล แต่พระองค์ก็ตอบกลับไปว่า
ข้าพร้อม
ทันใดนั้น พื้นห้องก็เปลี่ยนเป็นกระจกใส พระองค์เห็นภาพจากอดีตปรากฏขึ้นใต้ฝ่าเท้า เป็นภาพของพระองค์ในวัยเด็ก เอเรนเคยเป็นเด็กชายที่ร่าเริง แต่ต้องสูญเสียพระมารดาไปอย่างกระทันหันในสงคราม พระบิดาของพระองค์ซึ่งเป็นกษัตริย์อยู่ในขณะนั้น กลับไร้เยื่อใย และสั่งสอนเอเรนให้เข้มแข็งด้วยความโหดร้าย
เจ้าซ่อนความเจ็บปวดไว้ในความโกรธ
เสียงลึกลับกล่าว
เจ้ากลัวว่าหากเจ้าปล่อยให้หัวใจอ่อนแอ เจ้าจะถูกทำร้ายอีกครั้ง
เอเรนทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหล เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี พระองค์ตระหนักถึงความโกรธที่เคยคิดว่าเป็นพลังที่ช่วยให้พระองค์อยู่รอด แต่แท้จริงแล้วเป็นเพียงกำแพงที่ปิดกั้นตัวเองจากความรักและความเข้าใจ
ข้าต้องทำอย่างไร
เอเรนถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา
เจ้าต้องยอมรับความจริงในหัวใจ และให้อภัยตัวเองและผู้ที่เคยทำร้ายเจ้า
เสียงนั้นตอบ เอเรนยืนขึ้นและหลับตา พระองค์นึกถึงทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ทั้งความเจ็บปวด ความผิดพลาด และความเสียใจ พระองค์เริ่มให้อภัยตัวเองที่เคยปล่อยให้ความโกรธครอบงำ และให้อภัยพระบิดาที่เคยปฏิบัติต่อพระองค์อย่างโหดร้าย ทันใดนั้น หอคอยก็สั่นสะเทือน และภาพในกระจกทั้งหมดก็แตกสลาย เสียงลึกลับกล่าวกับพระองค์เป็นครั้งสุดท้ายว่า
เจ้าหลุดพ้นจากพันธนาการแล้ว จงกลับไปใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง
เมื่อเอเรนกลับถึงอาณาจักร พระองค์เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง พระองค์เรียนรู้ที่จะอดทน รับฟัง และดูแลประชาชนด้วยความเมตตา ข้าราชบริพารและประชาชนต่างประหลาดใจในความเปลี่ยนแปลงนี้ พวกเขาเริ่มรักและเคารพพระองค์อย่างแท้จริง และตั้งแต่นั้นมา ชื่อเสียงของราช ชาเอเลนไม่ได้เป็นที่รู้จักในฐานะผู้โกรธเกรี้ยวอีกต่อไป แต่ในฐานะ ราชาผู้ปลดพันธนาการแห่งหัวใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งความโกรธและความเย็นชา เป็นเพียงเกราะที่สร้างขึ้นเพื่อปกป้องหัวใจที่จะเจ็บปวด แต่เมื่อเรายอมรับความจริงและให้อภัยตัวเอง เราจะพบกับอิสรภาพและความสุขที่แท้จริง